วันนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับ
อะไรอ่ะ
ดูดีๆนะครับในนี้
เฮ้ย
นี่
เก่งอ่ะ
<laughs>
นี่เซอร์ไพรส์แต่อันนี้เซอร์ไพรส์กว่าจ้ะว้าวพี่
ว้าว
นี่คือแบบพี่
จะบอกว่านี่เป็นบุฟ่เฟ่หลักร้อยนะครับ
บุฟเฟ แต่ว่าพี่รสชาติ โอ้โห หลักหมื่นจ้ะพี่
ใช่ครับ
กินน้ำดื่มเฮียตันด้วยนะจ๊ะ
ใช
แล้วนี่พี่ของหนูก็มีจ้ะ
่
นี่ดูสิเฮียตันก็เอามาให้กินนะ
นี่
อิชิตันค่ะ อร่อยมากพี่ ตอนนี้บอกเลยนะจ๊ะเธอ นี่คือแบบว่าบุฟเฟ่นะจ๊ะ ของร้าน DW
Cafe and Restaurant ครับ
ค่ะ บอกเลยนะคะว่าอยู่ที่ เซ็นทรัลอยุธยาเธอ
อยุธยา ชั้น 2ครับ
บอกเลยว่าแบบเธออาหารเนี่ยคือบอกเลยนะบุฟเฟ่นะหลักร้อย
ใช่
แต่แบบว่าเธอกินได้เยอะมากกินได้เต็มที่อ่ะอันดับแรกนะเธอ
ใช่ครับ เขาให้เราตำอะไรครับ
อันนี้ค่ะ เขา ก็ต้องตำอ่ะพี่ อันนี้
<laughs>
ตำถั่วมั้งใช่ปะแต่ว่าอันนี้คือ
ใช่
signature เพราะว่าเขาใช้แบบว่าโรตีสายไหมนะมาเป็นเครื่องปรุงพี่จ๋านี่ไงคะ เป็นแบบโรตีสายไหมกินอร่อยมากเธอโอ้โหดูท่าพี่ฉัน
งาม อร่อยจริงๆครับ
พี่ กินอร่อยจริง ๆ พี่จ๋าเอาจิ้มเพิ่มจิ้มเพิ่มอ่ะต่อไปสลัดจ้ะสลัดสลัดสลัด
ใช่ครับ อื ต้องคลุกครับคลุกคลุกคลุก
อ่ะรักหลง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 สลัดสลัดสลัด กินเข้าไปพี่อร่อยมาก รสชาติเป็นแบบว่าอินเตอร์มากเลยนะ
ใช่ครับ
นี่อันนี้ก็อร่อยเธอ
อืม
บอกเลย วันนี้เราบอกเลยนะ เราสั่งอาหารมานะ ทั้งหมดคือ 12 อย่างที่เป็นของคาวและของหวานมี 3 อย่าง อุ๊ยตายตกเลย แต่ว่าจริงๆ
มีเป็น30กว่าเมนูเลย
30 กว่าเมนูนะคะ
ใช่ครับ
ราคาแบบหลักร้อย เธออยากรู้รายละเอียดเธอต้องไปดูเองจะที่ร้าน
ใช่ครับ
DW นะคะ
ใช่ Cafe and Restaurant ครับ
นี่แต่ถ้าเธอเพิ่มอีก 200 บาทนะจ๊ะ เธอจะได้กุ้งแบบว่า
กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำจ้ะแล้วก็ได้
ตัวใหญ่มาก
อร่อยชื่นใจและได้ของหวานได้แบบว่า compliment เยอะมาก เธอได้ของแบบเยอะมากจริง
ใช่ครับ
ๆ บอกเลยนะคะ เธอราคาหลักร้อยที่นี่อร่อยบุฟเฟ่ชื่นใจทุกอย่างอะ โดยเฉพาะกินกับคนรู้ใจจ้ะ
<laughs>
พี่แต่วันนี้เซอร์ไพรส์พี่แบบว่าพี่เซอร์ไพรส์จริงๆนะหนูไม่นึกว่าอาหารทั้งหมดนี่คือแบบบุฟเฟ่แบบ
นี่เลยครับ หลักร้อยใช่ไหมครับ
เออหลักร้อยอะ
อืม
คือเธอร้าน DW นะเขาตั้งอยู่ที่ชั้น2ของ
เซ็นทรัลอยุธยาครับ ใช
ใช่เธอ
่
ดูสิ อร่อยกินไม่เลิกอะเธอ ฉันกินไม่เลิกจริง ๆ เธอ กินไม่
ที่สำคัญคือสั่งไม่อั้นด้วย
สั่งไม่อั้นและเบิ้ลได้ด้วยจ้ะเธอจ๋าเบิ้ลได้ต่
ใช่ครับ ใช
ลอด และทุกอย่างกินภายใน2 ชั่วโมงเธอจะกินอะไรก็กินนะ
ใช่ครับ
อาหารมีนานาชาติทุกอย่าง อร่อยมากแล้วเธอดูสิเนี่ย เธอ
มีทุกอย่างจริง
ราคาหลักร้อยอ่ะเน้นนะจ๊ะเธอราคาหลักร้อยจริงๆ เธอไปดูเอาเองก็แล้วกันนะคะ
ๆอืม
ใครอยากรู้รายละเอียดเนี่ยเธอต้องไปเช็คเอง
ใช่ครับ
อ้าวนึกว่าจะตักให้หนูกิน
<laughs> นี่ขนมหวาน
นี่ขนม อันนี้คือแบบว่าฟินาเล่นะจ๊ะเธอเขาเรียกว่าเป็นแบบว่าเป็นไอติมฟินาเล่นี่จ้ะที่เรากำลังกินนี้เป็นไอติมฟินาเล่กินไว้
อร่อย
ล้างปากเวลาทานอาหารทุกอย่างเสร็จแล้วนะจ๊ะเธอ แต่นี่ฉันไม่ฟินาเล่จ้ะฉันขอกินต่อ DW นะจ๊ะพี่
<laughs> ครับ Cafe and Restaurant
จ้ะร้านเขาใหญ่กว้างขวางมากเลยเธออยู่ที่แบบว่านี่จ้ะเซ็นทรัลอยุธยานะจ๊ะ
ชั้น2นะครับ
จ้ะเธอร้านเขาแบบว่าหรูหรามากและนี่ค่ะยังมีนี่ปีนี้เขามีขนมเปี๊ยะแบบว่า9สี9ชิ้นนะจ๊ะเธอสวยงามและน่ากินมากเธออ่ะปิ้ง อ่ะพี่เราเตรียมตัวกลับกรุงเทพกันเถอะขี่ช้างกลับ
ครับ
อ่ะขี่ช้างกลับกรุงเทพจ้ะบ๊ายบายเอา
บ๊ายบาย